My weakness comes and goes.
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาอยู่กับอุ๊กับต้านะคะ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาเที่ยวเขาใหญ่กันนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่หอดูสัตว์หนองผักชีนะคะ ที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะคะ ระยะทางประมาณ 900 เมตรนะคะ ใช้เวลาประมาณ 30 นาทีนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวไปดูกันว่าจะสวยแค่ไหนนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นทางเดินไปหอดูสัตว์นะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าสวยแค่ไหน
โอ้ยจะลงไหมเนี่ย
โอ้โอ้โอ้
ต้องเดินวางลงๆดีๆนะออย
อ้าว
ได้ไหม
อ้าวไป ไหนอะไม่เห็น หึ
โห ดูดิเขียวแบบว่า
โอ้ยสวยว่ะยอด
เป็น เหมือนตั้ง
ประมาณกี่โลอ่ะ
โลนึง
ไปเลยค่ะ
เป็นป่าดงดิบแล้ง เส้นทางศึกษาธรรมชาติ บรรยากาศดีมาก
เฮ้ย
ตอนนี้เราใกล้ถึงหอดูสัตว์แล้วนะคะ อยู่ตรงนู้น ไป
รองเท้า
อากาศดี
รองเท้าเหมาะกับการมาเดินแบบนี้มาก
เราจะเห็นสัตว์อะไรบ้าง
ไม่มีสัตว์อะไรเลย
<laughs> มีแต่ทุ่งหญ้าเขียวๆ ทุ่งหญ้าเขียวๆ
แต่บรรยากาศดีมากเลยเนาะ อากาศไม่ร้อนเท่าไหร่ อากาศเย็น ประมาณ 27-28 องศา
หออย่างเงี้ยเหรอ
แล้วก็เหมือนจะมีเสียงชะนีหรือลิง เห็นไหม ร้องข้างในวูกวูกวูก นี่มาถึงแล้ว หอดูสัตว์อะไร
หนองผักชี
เดินกันเหนื่อยไหม
ก็ชิวๆนะ แวะพักถ่ายรูปเรื่อยๆวิวตรงนี้ดีอ่ะ ดูถูกมอง
ไม่พูดอะไรเลยอ่ะ
เอ้าถ่ายวิดีโอเอ้ยถ่ายรูปไม่ใช่เหรอ
เอาเหรอ
เต็งถ่ายรูปก่อน
เอาบอกก่อน
เดี๋ยวถ่ายรูปก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูบนหอกัน ว่าวิวมันจะสวยแค่ไหนนะคะ
ตอนนี้เราทำอะไร
ฮะ ถ่ายรูป
เราหาวิวถ่ายรูปใช่ไหม
ใช่ กับต้นไม้ วิวดี วิวดีมาก คือมองไปก็ เห็นแต่สีเขียวๆ แต่ว่ายังไม่เห็นสัตว์เลย คนดูคนเดินมาเรื่อยๆนะคะ
นั่นไง ได้ยินเสียงไหม มันมีเสียง
เสียงลิง
นก
เสียงลิงไหม
อืม ใช่ข้างในป่าจะเป็นเสียงลิง เนี่ย แต่ไอเสียงที่ได้ยินนี่คือเสียงนก
อืม
โอ้โห
ชอบไหม
คนก็เดินมาเรื่อยๆเนาะ
เฮ้ยตรงนู้นก็สวยจริงชอบตรงนู้น
อืม
อุ้ยสวยมาก ไอจีเป็นสีเขียวใช่ไหม ไอจีน่าจะเป็นสีเขียวอ่ะ
เป็นไงครับ
สวยค่ะ
บรรยากาศดีเนาะ
สดชื่นเนาะ
อืม สดชื่นเหมือนได้ ไหน
อุ้ย เจ๋ง
หืม
ตรงนี้ก็สวยอะ
ไหน
ลมเย็นมากเลย
ไหนตรงไหน ช่องนี้เหรอ
ตรงเนี้ย
เนี่ยแล้วแบบคนมันมีคนเดินมาอย่างเงี้ยมันจะเห็นแบบมีอะไร
อ๋อ นั่นไง ไอ้ตรงนั้นเขาเรียกอะไรโป่งเหรอ แดงๆนู่นน่ะ
แล้วแบบเป็นสีเขียวค่ะ
ตอนนี้เราก็กำลังจะกลับแล้วนะคะไป เดี๋ยวเราก็ถ่ายรูปตามทางไปเรื่อยๆนะคะ หลังจากที่เราออกมาจากหอดูสัตว์หนองผักชีแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่อ่างเก็บน้ำสายสอนใช่ไหมสาย
ใช่ใช่
สอนนะคะ
อืม
ก็จะเป็นวิวเป็นอ่างเก็บน้ำแต่คนก็ค่อนข้างจะ ไปเดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกันค่ะ
ฝนจะตกแล้วนะ
ฝนจะตกด้วยไปรีบถ่ายรูปกัน ฝนตกแล้วนะคะไปเดี๋ยวเรากลับขึ้นรถกันดีกว่านะคะ
เราก็จบคลิปตรงนี้เลย
เดี๋ยวคลิปหน้าเป็นยังไงไปไหนก็เดี๋ยวตามดูเรากันได้เลยนะคะ บ๊ายบาย